สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมและน้องหมิวนะครับเราอยู่ที่ BTS ทองหล่อนะครับแต่วันนี้เราจะไม่ได้ไปดูโครงการในซอยทองหล่อนะครับ
ค่ะ
เราจะไปพบกับโครงการ RHYTHM 3638 นะครับซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสถานีรถไฟฟ้าทองหล่อนี้เลยนะครับ
ค่ะซึ่งโครงการ RHYTHM SUKHUMVIT 3638 นี้นะคะจากทางบริษัท
ครับ
AP ตอนนี้เนี่ยเสร็จพร้อมโอนให้ลูกบ้านเข้าอยู่เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปชมอัปเดตความคืบหน้าของโครงการแล้วก็ชมความสวยงามของโครงการกันค่ะ
อืม เราจะเดินไปกันเพราะว่ามันใกล้มากนะเดี๋ยวไปดูกันครับ
อืม ค่ะ
เราก็เดินมาจากปากซอย38นะจริงๆโครงการเนี่ยเข้าได้ทั้ง36
ค่ะ
38เลยแต่ว่าจริงๆอยากให้เดินที่38เพราะว่า36เนี่ยมันจะไม่มีฟุตบาท
ค่ะ
มันก็อาจจะไม่ค่อยปลอดภัยเวลาเราเดินเนาะแต่ว่าจริงๆแล้ว36ใกล้กว่านิดหนึ่งนะครับจาก
ใช่
BTS เมื่อกี้เราบอกแล้วว่าประมาณ350เมตรเดินไปที่โครงการไม่ได้ไกลมากก็เดินสบายๆยิ่งช่วงเย็นๆเนี่ยอากาศไม่ได้ร้อนมากก็เดินสบายๆนะฮะเดี๋ยวเดินเข้าไปต่อไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะโครงการ RHYTHM SUKHUMVIT 3638 นะคะก็เป็นโครงการที่ทางบริษัท
อืม
AP Thailand น่ะร่วมทุนกับ Mitsubishi Estate จากญี่ปุ่นค่ะพี่ท็อป
อืมครับ
ซึ่งตัวโครงการนะคะตั้งอยู่ภายในซอย SUKHUMVIT 36 ค่ะแต่ว่าเมื่อสักครู่นะคะเราสองคนเดินเข้ามาทางซอย SUKHUMVIT 38 เนื่องจากว่าทางซอย SUKHUMVIT 36 เนี่ยไม่มีทางเดินเท้าก็อาจจะทำให้ไม่สะดวกในการเดินมากนักค่ะ
ครับเมื่อกี้แอบถามนะตอนที่เราเดินเข้ามาพี่ก็ถามมอไซค์ปากซอยว่ามาที่โครงการ RHYTHM 3638เนี่ยเท่าไหร่ก็สรุปว่า10
อืม
บาทนะไม่ได้แพงเนาะไม่แพงแต่ว่าถ้าไม่ชอบนั่งมอไซค์ก็จริงๆก็เรียกว่าเดินได้แหละจาก BTS ทองหล่อเนี่ย350
ไม่แพงค่ะ ค่ะ
เมตรเท่านั้นเอง
อืมไม่ไกลเดินมาชิลๆนะคะ
ก็เดินได้สบายๆนะครับ
ค่ะแล้วหมิวก็ได้ยินมาว่าทาง AP Thailand นะคะเขาสร้างถนนเพื่อเป็นถนนสาธารณะเชื่อมระหว่าง36กับ38นะคะ
ครับ
ต้องอันนี้ต้องขอชื่นชมทางโครงการมากๆเลยนะคะ
น้องเหมียนรู้ไหมเพราะเมื่อก่อนเนี่ยซอย38เนี่ยมันเป็นซอยตันนะครับมันทำให้คนที่ขับรถอ่ะไม่สะดวกมันทะลุไปพระราม4ไม่ได้นะ
ค่ะ
ทาง AP เนี่ยเขาซื้อที่ดินตรงเนี้ยเขาก็เลยยกถนนหน้าโครงการให้เป็นถนนสาธารณะ
อื
ก็ทำให้มีรถสาธารณะขับผ่านเยอะขึ้นอย่างแท็กซี่อย่างเงี้ยลูกบ้านจะออกมาก็มีโอกาสเรียกได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าท้ายซอย 36 เนี่ยมันเป็นซอยแสนสบายทำให้ขับรถสบายขึ้นแต่ทะลุพระราม 4ก็ง่ายเลยนะครับ
จะว่าไปนะคะถึงตัวโครงการจะเข้ามาในซอยนิดนึงนะคะแต่ว่าก็สะดวกมากๆค่ะเพราะว่าสามารถทะลุออกไปพระราม4ได้
อืม ครับ อืม
หรือว่าจะไป SUKHUMVIT ก็ได้นะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ยังใกล้กับแหล่งไลฟ์สไตล์นะคะเช่น M Quartier Emporium นะคะหรือว่าจะไปเทอร์มินอล21
อืม
ก็ได้นะคะไม่ไกลมาก 2 กิโลเมตรนิดๆนะคะจากสถานีพร้อมพงษ์ไปอโศก
ครับ นิดเดียวเองนะครับจริงๆแล้วสำหรับพี่นะพี่ว่ามันใกล้เพราะว่าจริงๆพี่ข้ามไปฝั่งทองหล่อก็ของกินเพียบละร้านอาหารดีๆมีร้านชิลๆให้นั่งมีคาเฟ่สวยๆเก๋ๆงั้นก็เพียบเลยในทองหล่อนะก็เดินไปได้ด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ล็อบบี้ของโครงการค่ะซึ่งตัวโครงการนะคะก็ออกแบบล็อบบี้เป็นแบบ double volume ค่ะความสูงอยู่ที่
ครับ
5 เมตรนะคะตกแต่งด้วยสไตล์สีดำเทาแล้วก็แซมด้วยสีม่วงค่ะ
อืม
ดู luxury เลยทีเดียวนะคะพี่ท็อป
ครับ
ตัวอาคารนะคะก็ออกแบบเป็นรูปตัว
อืม
U ค่ะก็มีชั้นพักอาศัยทั้งหมด 25 ชั้นค่ะ
ครับ
ชั้นจอดรถนะคะอยู่ที่ชั้น 1-5 ค่ะก็จอดรถได้ประมาณ 213 คันหรือว่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 48% ค่ะพี่ท็อป
ครับ
ส่วนลิฟต์โดยสารนะคะที่นี่ให้ 4 ตัวค่ะและลิฟต์ service อีก 1 ตัวค่ะ
ครับจากในล็อบบี้เนี่ยเราจะเห็นว่าโครงการเลือกใช้กระจกบานใหญ่เลยจากพื้นถึงฝ้านะครับเพราะว่าต้องการให้คนที่อยู่ในล็อบบี้เนี่ยมองเห็นสวนที่อยู่ด้านนอกนะครับ
อืม
เรารู้อยู่แล้วว่าโครงการ RHYTHM 3638 เนี่ยทาง AP ร่วมทุนกับทางญี่ปุ่นนะฮะบริษัท Mitsubishi Estate นะฮะเพราะฉะนั้นแนวคิดในการออกแบบได้รับอิทธิพลจากทางญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะเลย
อืม
อย่างการจัดสวนเนี่ยก็เรียกว่าเป็นการจัดสวนแบบเอ็นกาวะหรือว่าสวนชานบ้านแบบญี่ปุ่นนะฮะซึ่งมันให้ความรู้สึกที่ให้การลื่นไหลอะจากภายนอกจากภายในเนี่ยรู้สึกว่าเป็นสิ่งเดียวกันก็เลยทำให้รู้สึกว่าไม่อึดอัดโล่งสบายเลยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะสำหรับด้าน Facility นะคะหลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่ที่ชั้น 6 ค่ะก็จะมีสระว่ายน้ำนะคะและห้องซาวน่าสำหรับคุณผู้ชายห้อง
ครับ อืม
steam สำหรับคุณผู้หญิงค่ะ
ครับ
ส่วนชั้น 25 นะคะพี่ท็อปก็จะเป็น
อะฮะ
Facility ทั้งชั้นเลยค่ะให้ฟิตเนสนะคะซึ่งสามารถชมวิวใจกลางเมือง
อืม
SUKHUMVIT ได้แบบเต็มๆแล้วก็ยังมีสวนด้วยนะคะที่สามารถชม City View
อื้อฮือพี่อยากไปดูของจริงแล้วครับ
ค่ะงั้นไปกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันบริเวณชั้น6นะครับซึ่งในชั้น6เนี่ยมันจะเป็นชั้นที่เป็นชั้นมีพักอาศัยด้วยชั้นสระว่ายน้ำก็คือเป็นชั้นส่วนกลางด้วยนะครับ
แล้วเขายังมี
อืม
CCTV ตลอด 24 ชั่วโมงด้วยค่ะพี่ท็อปดังนั้นเนี่ยเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยหายห่วงได้เลย
ครับผม สำหรับสระว่ายน้ำนะครับก็เป็นระบบน้ำเกลือ กว้าง 17 คูณ 18 เมตรนะครับ
ค่ะ
มี kids pool ในตัวด้วยนะครับ ก็มีโซนสำหรับเด็ก
ค่ะ
ถ้าเกิดพาลูกมาเล่นเนี่ย ก็จะมีโซนที่เป็นโซนที่ไม่ได้ลึกมากนักนะครับสำหรับความลึกปกติเนี่ยอยู่ที่
อืม
1.2 เมตรนะครับ
ค่ะ
มีจากุชี่ด้วย ก็มานอนนวดตัวสบายๆเลยนะครับ
ค่ะ
เราจะเห็นว่าตรงเนี้ยออกไปเนี่ยมันก็จะเป็นทิศใต้นะครับ แต่ว่าช่วงฤดูหนาวเนี่ยพระอาทิตย์มันก็จะเริ่มส่องมาทางตะวันออกเฉียงใต้ใช่ไหมอาจจะมีร้อนบ้างนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงปกติเนี่ยเย็นๆเนี่ยตรงนี้สบายเลยว่ายน้ำได้ชิลๆเลยนะครับ
ค่ะ แล้วเขาก็ยังมีระบบซาวน่าแล้วก็ steam อย่างที่บอกนะคะว่าแยกชายหญิง
ใช่แล้วก็คือผู้ชายจะเป็นซาวน่าเนาะแล้วก็ผู้หญิงก็จะเป็นระบบ
ค่ะ
steam นะครับสำหรับ Facility นะครับนอกจากชั้น 6 แล้วเนี่ยยังมีที่ชั้น
ค่ะ
25 อีก 1 ชั้น ซึ่งชั้นที่ 25 เนี่ยเป็น Facility แบบเต็มฟลอร์เลย
อืม
นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันดีกว่า
เดี๋ยวเราไปดูกัน ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันในฟิตเนสนะที่
ค่ะชั้น 25
ตอนนี้อยากชั้น 25 นะครับ ก็เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าชั้น 25 เนี่ยมันคือชั้นที่เป็น Facility ชั้นๆเลย
อืม
นะฮะสำหรับฟิตเนสเนี่ยเป็น Double Volume เนาะ
ค่ะ
แล้วก็เราสามารถ take view City View ได้อย่างเต็มที่เลย เพราะว่าโครงการใช้กระจกบานใหญ่พื้นหนึ่งฝ้า
อืม
ก็ช่วยให้เวลาเราวิ่งออกกำลังกายหรือออกกำลังกายรู้สึกไม่เบื่อเพราะว่าสามารถ
ค่ะ
take view ได้ตลอดเวลาเลย
ใช่ค่ะแล้วด้วยเพดานที่สูงนะคะเป็น
เนาะ
double volume เนี่ยก็ทำให้ความรู้สึกปลอดโปร่งนะคะก็โล่งสบายที่สำคัญนะคะเขายังมีเครื่องออกกำลังกายเนี่ยหลายชนิดมากค่ะพี่ท็อป
ครับ ถือว่าครบนะ เพราะว่าส่วนที่เล่นหนักเล่น weight เนี่ยก็มีสำหรับคุณผู้ชาย แล้วก็เล่นพวก muscle ต่างๆเนี่ยก็มีเป็น machine อะไรเยอะมากนะฮะส่วนคุณผู้หญิงก็อาจจะชอบพวก
ค่ะ
cardio เนี่ยก็เยอะไม่ต้องรอคิวกันแน่ๆนะฮะถือว่าเยอะทีเดียวพรมเนี่ยสังเกตว่าก็จะเป็นลาย
ค่ะ
checker นะเป็นกระดานหมากรุกที่เรียกว่าเป็น
อืม
signature ของที่นี่มาเพราะเราเจอหลายๆตำแหน่งในส่วนกลางเนี่ยก็ออกแบบให้เป็นลายตารางหมากรุกก็สวยงามดีนะครับเดี๋ยวสวนเนี่ยมันจะอยู่ด้านนอกเนาะเดี๋ยวเราพาไปดูกันดีกว่าว่าสวนในชั้น 25 เนี่ยวิวมันจะสวยแค่ไหนนะครับ หมิวตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น 25 นะ
ค่ะ
วิวด้านนอกเนี่ยสังเกตจริงๆมันก็ดูค่อนข้างโล่งเนาะเพราะว่าด้านโซนทางด้านฝั่งนี้มันจะทั้งตึกสูงมากไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ อืม
นะครับมันก็ไม่ค่อยมีอะไรที่จะบล็อกวิวฉะนั้นเวลาเราออกมาเดินที่สวนเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันก็โล่งเห็นวิวแบบไกลอยู่ทีเดียวเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ด้านนอกโครงการก็มี sunken seat นะเอาไว้แบบเวลาตอนเย็นๆเนี่ยเราก็มานั่งชิลๆรับลมข้างนอก
ค่ะ อืมอากาศดี
อากาศดีก็สบายนะตรงเนี้ยถ้ามองตรงไปด้านหน้าเราเนี่ยเป็นทางทิศใต้จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะ อืม
ตรงนี้ชั้น 25 ยังเห็นเลยอ่ะ
ค่ะ
ก็โอเคนะตรงนั้นมันคือท่าเรือเห็นโค้งบางกระเจ้าก็ถือว่าวิวใช้ได้เลยนะครับ เข้ามาที่ห้องตัวอย่างเรียบร้อยแล้วน้องหมิว
ค่ะ อืม
อันนี้ห้องตัวอย่างห้องนี้เป็นห้อง one bedroom ขนาด 33 ตารางเมตรเนาะเข้ามาถึงเนี่ยโครงการก็จะเตรียมเป็น
ค่ะ
digital door lock อย่างนี้นะครับ
ของเยลนะคะ
ของเยลนะครับ ห้องนี้เป็นห้อง 33 ตารางเมตร ซึ่งห้อง 33 ไทยเนี้ยมันจะมีอยู่
อืม
2 แบบน้องหมิว
ยังไงคะ
มันจะเป็นแบบครัวเปิดอย่างวันนี้นะครับ
อืม
กับอีกแบบหนึ่งคือจะเป็นแบบมีครัวปิด
อืม
นะครับ ข้อดีของครัวเปิดแบบนี้คือเราจะได้ living room ที่มันดูกว้างขึ้น แล้วก็จะดูห้องไม่อึดอัด
ค่ะ อืม
นะฮะ แต่ว่าก็แล้วแต่คนชอบเพราะว่าบางคนบอกว่าถ้าอยากทำกับข้าวกลัวมีกลิ่นก็
อืมก็เลือกอีกแบบหนึ่ง
เลือกแบบครัวปิดก็ได้นะครับ
ค่ะจาก floor to ceiling นะคะอยู่ที่ 2.6 เมตรค่ะแล้วก็ที่นี่ให้เป็น
ครับ
fully fitted อืม
ก็ดูสูงดี ดูโปร่งดีนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ลืมบอกนะคะว่าประตูที่นี่เขาเป็นแบบไม้ HDF ค่ะพี่ท็อป
ข้อดีของไม้ HDF ก็คือมันเป็นประตูที่ทนความชื้น
อืม
มันก็จะเหมาะกับอากาศบ้านเราไม่บิดเบี้ยวไม่เป็นผุง่ายนะครับ
ค่ะ
ห้องที่เราอยู่ตรงนี้มันจะมีเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งมาเรียบร้อยแล้วแต่จริงห้องที่โครงการขายเนี่ยก็จะเป็นห้อง
ค่ะ
fully fitted แบบที่น้องหมิวบอกก็คือจะได้ชุดครัวแบบนี้เลยหน้าตาอย่างนี้เลยนะครับ
อืม ค่ะ
ชุดครัวก็จะเป็นท็อปหินสังเคราะห์
ใช่ค่ะ
ดูแข็งแรงทนทานเนาะแบบนี้ครับ แล้วก็จะได้ชุดครัวจะมีตู้ลอยบานเก็บของด้านบนนะฮะ
อืม
ตามนี้เลย แล้วก็
ค่ะ
ชุด hood กับ hob ตัวนี้จะเป็นของเฟรงเก้นะครับ ก็จะเป็นเตาแม่เหล็กไฟฟ้าแหละ
ค่ะ
ข้อดีคือมันจะไม่เกิดความร้อนถ้าเกิดมือเราไปโดน
อืมซิงค์ล้างจานเนี่ยก็ให้เป็นหลุมลึกของแฟรงเก้เหมือนกันค่ะ
ใช่ เฟรงเก้นะครับ ตัวนี้ลึกมาก
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดใครทำกับข้าวจะรู้ว่าเราทำกับข้าวเนี่ย เครื่องครัวช่วง
มันอาจจะกระเด็น
ใช่หม้อใบใหญ่กระทะใบใหญ่เนี่ยล้างไม่สะดวกอย่างนี้ก็น่าจะโอเคแหละ เพราะว่าน้ำจะไม่ได้กระเด็นมากนะครับแล้วว่าพื้นตรงนี้จริงๆแล้วตรงนี้เรายืนอยู่เป็นพื้นกระเบื้องนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืมทำให้ง่ายต่อการทำความสะอาด
ใช่ เวลาเราทำกับข้าวบางทีอาจจะมีน้ำหก ส่วนผสมอะไรหกก็เช็ดถูทำความสะอาดง่ายเลยนะครับ
ค่ะเรียกว่าโครงการคิดมาให้แล้วตรงนี้ด้วยนะคะพี่ท็อปตรงนี้ก็เป็นส่วนกระจกเช็ดง่าย
ตัว back splash เป็นกระจกใสนะฮะ ตรงนี้ก็ทำความสะอาดง่ายเลยนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้จริงเราเขาเว้นไว้เป็นที่ ใส่ตู้เย็น วางตู้เย็นได้นะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วก็ห้องนี้ยังวางโต๊ะทานข้าวได้
อืม
อันนี้ขนาด2ที่นั่งก็คิดว่ากำลังพอดีเนาะสำหรับห้องไซส์เนี้ยน่าจะอยู่ประมาณ2คนกำลังเหมาะ
ค่ะ
ก็เถิบเข้ามาด้านในเนาะ
ค่ะเป็น
เมื่อกี้เราอยู่ตรงส่วนที่เป็นครัวเป็น dining นะ
ใช่ อันนี้เป็น living area
living area ซึ่งเป็นโซนที่เราใช้ชีวิตอยู่น่าจะมากที่สุดในห้องแหละนะ
ค่ะ
ก็ดูกว้างดี
ระยะห่างระหว่างนี่ที่นั่งไปถึงทีวีหรือว่าก็น่าจะวางขนาด40-50 นิ้วได้กำลังดีนะคะ
กำลังดีเพราะว่าจริงแล้วตรงนี้ระยะค่อนข้างไกลทีเดียวเรานั่งอยู่ตรงนี้โครงการวางโซฟาแบบ4ที่นั่ง
อืม
ตรงนี้ก็พื้นสังเกตว่าเป็นพื้นลามิเนต
ค่ะ
8 มิลนะครับให้ความรู้สึกเมื่อกี้เดินแล้วก็งานประกอบดีไม่ได้โยบยาบมากนะครับด้านนอกจริงตรงนี้มันจะมีระเบียงอยู่นะครับซึ่งเป็นระเบียงที่ยาวทีเดียวแหละก็
อืม
ออกไปยืนดูวิวได้เพราะด้านนอกเนี่ย ถ้าเรามองไปด้านนอกนี้จะเป็นวิวสระว่ายน้ำนะครับด้านนอกโครงระเบียงเนี่ยก็จะมีการติดคอมเพรสเซอร์แอร์แขวนไว้ให้
ค่ะ อืม
แล้วก็พัดออกไปด้านนอกด้วย ข้อดีคือเวลาเราไปยืนเนี่ยลมร้อนมันจะไม่พัดหาตัวเรา
อืม
นะ มาดูห้องนอนกันต่อนะครับ
ค่ะ
ก็เข้ามาแล้วห้องนอนนี่คือห้องนอนของห้อง one bedroom เนาะ
อืม
ก็โครงการก็เตรียมที่นอนเตียงไว้ให้เรียบร้อยแล้วเป็นตัวอย่าง
ค่ะ น่าจะวางขนาด5ฟุต
5 ฟุต
ค่ะ
เมื่อกี้เราเดิน เลาะมาที่ปลายเตียง
ยังมีที่เหลืออยู่
มีที่เหลือเดินสบายนะ พี่ว่าพี่ตัวใหญ่แล้วนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ก็จริงๆแล้วตรงนี้ก็วางตู้วางทีวีนะ ก็หรือจะติดเป็นแขวนก็ได้นะครับเพื่อ
อืมก็จะประหยัดพื้นที่เข้าไปอีก
จับพื้นที่ไปนะครับ โครงการแถมแอร์ให้ 2 เครื่องนะที่ห้อง
ค่ะ
living 1 เครื่อง แล้วก็ห้องนอน
เบดรูมหนึ่งเครื่อง
ใช่1เครื่องนะครับ
ค่ะ
สังเกตว่าด้านหลังเราเนี่ยตรงนี้จะเป็นวิวด้านนอกนะก็ได้กระจกบานใหญ่เลยแหละ
อืม ค่ะ
นะถ้าเกิดบางทีเรานอนอยู่บนเตียงแล้ว take view ด้านนอกสบายเลย
อืม
นะครับ ไม่ได้แถมผ้าม่านนะ อันนี้ต้องติดเพิ่มเองนะครับ
ค่ะ
ห้องนี้ก็จากพื้นถึงฝ้าก็ 2.6 เหมือนกัน ก็ดูโปร่ง
ค่ะ โล่งสบาย
โล่งสบายด้านนอกแถมเมื่อกี้กระจกบานใหญ่อีก ดูแบบ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ดูอึดอัดเลย
อืมอันนี้อย่างที่บอกนะคะว่าเป็นบานกระจกแบบสไลด์นะคะตู้เสื้อผ้ามีไฟอัตโนมัติให้ด้วย
นะครับ อันนี้แถมให้เลยนะ ทุกห้องเหมือนกันเลยนะครับ
ค่ะ อืม
ก็เก็บของได้เยอะ น่าจะแขวนเดรสยาวของผู้หญิงได้เลยแหละ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ข้างบนเนี่ยยังมีชั้นอีก 2 ชั้น น่าจะเก็บกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้
อืม
แล้วก็
ค่ะ
หรือว่าเก็บพวกชุดเครื่องนอนก็ได้นะ
อืม
มาดูในห้องน้ำอันนี้จะบอกว่าชอบมาก เพราะว่าจริงๆแล้วส่วนตัวชอบห้องน้ำที่มันดูขรึมๆทึบๆอะเพราะว่าหนึ่งนอกจากมันดูจะไม่สกปรกง่ายแล้วนะครับ มันก็ยังดูแลรักษาได้ง่ายอีกนะฮะ ห้องน้ำเนี่ยกระเบื้องสีพื้นสีดำนะตามนี้เลย แล้วก็ที่ชอบคือตัวกระเบื้องที่เป็นผนังนะครับ ดูเป็น metallic นิดหนึ่งดูมีความเท่ในตัวนะฮะ ก็ได้อุปกรณ์ตามนี้เลยฮะสุขภัณฑ์ของโคเลอร์นะครับมาดูอ่างล้างหน้าก็มันก็เป็นทรงกลมอย่างนี้นะครับผมส่วนสุขภัณฑ์เนี่ยเป็นของโคเลอร์นะครับ ที่เราเห็น detail เขาให้มาคือตรงนี้มีปลั๊กด้วยนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะสระผมแล้วเนี่ยก็เสียบเครื่องไดร์เป่าผมได้นี่ก็มีอุปกรณ์การแขวนพวกผ้าอะไรมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ล้างหน้าก็แขวนผ้าเช็ดหน้าตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับในส่วนที่เป็น shower เนี่ยก็ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มละ โครงการติดตั้งพวกกระจกกั้นอาบน้ำมาให้เรียบร้อยแล้วนะก็เป็นบานกระจกค่อนข้างหนานะครับ มีการ drop พื้นลงไปนะเพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยที่อยู่ด้านในเนี่ยมันกระเด็นออกไปด้านนอกนะไม่เปียก มี rain shower ให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าครบนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม ชั้นวางของก็ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะก็ครบถ้วนกันไปแล้วนะคะสำหรับโครงการ RHYTHM SUKHUMVIT 36-38 ค่ะ ส่วนตัวหมิวนะคะ คิดว่าเป็นโครงการที่น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะเข้าในซอยมา 350 เมตรนะคะ แต่ว่าก็ยังสามารถเดินไป
ครับ
BTS ได้ สบายๆเลยค่ะ แล้วก็แถวนี้ยังแวดล้อมไปด้วยแหล่งช้อปปิ้งชื่อดังนะคะร้านอาหารไม่ว่าจะเป็นพร้อมพงษ์ทองหล่อนะคะ
ครับ อืม
หรือว่าเอกมัยเองนะคะ ก็จะเป็นร้านที่ทุกคนต่างรู้จักกันดีค่ะพี่ท็อป
ครับ
สำหรับด้านการเดินทางนะคะ ก็สะดวกมากๆค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกบ้านขับรถยนต์
อืม
ก็สามารถออกได้ทั้งทาง SUKHUMVIT และพระราม4นะคะ
ครับ
หรือว่าจะออกไปทางเพชรบุรีตัดใหม่ก็ยังได้ไม่ไกลมากค่ะ และยังมีบริการรถสาธารณะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแท็กซี่นะคะ หรือว่าจะเดินไป BTS หรือว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์เองนะคะ
อืม
เพราะว่าทางบริษัท AP เนี่ยทำถนนที่เป็นทางลัดเชื่อมระหว่างซอย SUKHUMVIT 3638 ก็ทำให้มีแท็กซี่เข้าออกซอยนี้มากขึ้นเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ครับ อืม ครับก็สะดวกสบายมากขึ้นนะ
ใช่ค่ะ
ด้านการอยู่อาศัยเองเนี่ยด้วยโครงการเนี่ยได้รับอิทธิพลการออกแบบตามแบบฉบับญี่ปุ่นมาค่อนข้างเยอะนะฮะเราจะเห็นว่าการใช้กระจกบานใหญ่นะฮะเพื่อให้ความรู้สึกของคนที่อยู่ข้างในเนี่ยไม่ได้ถูกปิดกั้นจากภายนอกสู่ภายในเนี่ยเป็นสิ่งเดียวกันนะฮะเพราะฉะนั้นก็ให้ความรู้สึกเหมือนการอยู่บ้านนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังได้รับความเท่ความสะดวกสบายเหมือนการอยู่อาศัยใน Condo เลยนะฮะสำหรับส่วนกลางเนี่ยก็ถือว่าที่นี่มีเยอะแล้วก็เพียงพอกับลูกบ้านทุกคนแน่ๆเพราะว่าที่นี่มีทั้งหมด 496 ยูนิตนะครับส่วนกลางเรียกว่าเพียงพอทีเดียวเลยนะครับด้านการลงทุนนะเชื่อว่าคนที่จะลงทุนโครงการ RHYTHM 3638 เนี่ยต้องคนที่มีความพร้อมเพราะว่าตอนนี้โครงการเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าจะลงทุนปล่อยเช่าก็จะเหมาะสำหรับการลงทุนปล่อยเช่าระยะยาวนะฮะเมื่อกี้ที่เรามานะเราก็จะเห็นแบบมีคนญี่ปุ่นเริ่มสนใจอยากจะเข้ามาสอบถามค่อนข้างเยอะนะครับแต่ตลาดปล่อยเช่าที่เนี่ยก็น่าจะเป็นทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะทีเดียวนะฮะสำหรับห้อง one bed เนี่ยปล่อยเช่าได้เดือนประมาณ 28,000 บาทนะครับแล้วก็ทำเลของโครงการตรงนี้เนี่ยจากที่เราไปสำรวจราคาย้อนหลังเนี่ยการเติบโตของทำเลเนี่ยเติบโตขึ้นปีละ 5% เลยทีเดียวก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะครับ
สำหรับคนที่สนใจนะคะ ทาง Bangkok City Smart ยังมียูนิตดีๆ ราคาดีๆ ให้อยู่นะคะ และพิเศษสุดๆ ค่ะ จากทาง Bangkok City Smart นะคะ โอนวันนี้ฟรีทุกค่าใช้จ่ายจนถึงวันที่ 25 ธันวาคม 2559 ค่ะ
เรียกว่าก็ราคาดีด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ อยู่ที่ 3.69 ล้านก็หาไม่ได้อีกแล้วนะคะ ในโซนทองหล่อ
ใช่เพราะว่าเราก็ลอง survey หลายๆที่แล้วเราก็เห็นว่าราคานี้ถือว่าเป็นราคาที่ดีทีเดียวนะฮะ
ใช่ค่ะ สำหรับท่านที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์และเบอร์โทรข้างล่างนี้เลยค่ะ
ติดตามข้อมูลข่าวสารด้านอสังหาดีๆนะครับได้ที่ www.proptomorrow.com และ facebook.com/proptomorrow ครับและอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ line @proptomorrow ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมสุดาธรสุทธิสนครับ
ดิฉันภวรัตน์มนารักษ์ค่ะ ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ